สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะพวกจะใช้เจ้ากล้องตัวนี้อัดวิดีโอนะ ดูว่าจะยาวแค่ไหนได้นะโป๊ดว่าโป๊ดพูดไม่เยอะอะคลิปเนี้ยนะ มีคำถามจากน้องคนหนึ่งถามมาไว้ เป็นคำถามที่ดีเลยอะโป้ก็มีมุมมองที่อาจจะเหมือนหรือต่างจากใครๆหลายๆคนก็ลองฟังดูนะคะ น้องถามว่าคนที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยจะได้ภาษาทุกคนจริงไหม พูดถึงคนทั่วๆไปแล้วกันนะ ใครที่เป็นน้องๆนักเรียนที่มาเรียนต่อต่างประเทศอันนี้คงเป็นอีกกรณีหนึ่งนะ โดยเฉพาะสาวๆที่แต่งงานนะคะ แล้วก็ต้องย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ โป้ตอบไปว่าถ้าเกิดว่ามาเนี่ยยังไงก็ต้องได้อะภาษา เพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ เราต้องสื่อสารกับคนที่ประเทศนั้น แต่ก็อยู่ที่ว่าจะได้แบบไหนไง โป๊บอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนะ เป็นภาษาที่ใช้เป็นภาษากลางทั้งโลกเลยใช่ป่ะ ทุกคนอย่างน้อยเนี่ยก็ไปอยู่ต่างประเทศอะจากที่ไม่ได้เลย ก็ต้องได้ขึ้นบ้างคือภาษาอังกฤษ แต่ภาษาอื่นนี่สิ ถ้าไปอยู่ประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเนี่ย คนคนนั้นน่ะจะเรียนภาษานั้นไหม หรือคุณจะสื่อสารภาษาอังกฤษ เพราะแค่นั้นพอเนื่องจากสามีเราเข้าใจเราหรือภรรยาเราเข้าใจเราในภาษาอังกฤษเราก็เลยไม่เรียนภาษาประเทศนั้นๆ หรือคนที่ไม่ไม่เรียนไม่ได้เรียนเพิ่มเติมสมมติภาษานั้นก็พูดได้ หรือภาษาอังกฤษก็พูดได้ ไม่ว่าภาษาอะไรก็แล้วกันนะ พูดได้แต่ไม่ได้เรียนเพิ่มเติม เอาแค่ก็พูดได้สื่อสารกับคนอื่นได้พอแล้ว หรือคนที่ป้าโอ๊ตอยู่ในหนึ่งในจำนวนคนที่ที่กำลังจะพูดนี้นะพูดมาอยู่แล้วเนี่ยภาษาก็พูดได้คือภาษาอังกฤษของป้าโอ๊ตประเทศที่โอ๊ตอยู่คืออเมริกาใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นโอ๊ตก็สื่อสารภาษาอังกฤษได้โอ๊ตมีพื้นฐานภาษาอังกฤษจากเมืองไทยมาค่อนข้างดี มันเกินพื้นฐานมาแล้วอะแต่ก็ไม่ถึงกับดีมาก แล้วป้าโอ๊ตมาอยู่ที่นี่โอ๊ตก็พัฒนาพยายามปรับปรุงเรื่องการพูดเรื่องโทนเสียงสำเนียงสำเนียงก็คือสำเนียงของโบ๊ทเองนี่แหละไม่ได้เหมือนฝรั่งฝรั่งอะไรหรอกให้ดีมากขึ้นนะคะ ถ้าใครที่อยากจะฟังว่าเออแล้วเมื่อก่อนเนี้ยภาษาโบ๊ทเป็นยังไง คุณไปดูย้อนหลังในช่อง อิงโอ๊ตนะคะโบ๊ทมีพูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เริ่มเริ่มเลยจนถึงปัจจุบันอิงโอ๊ตจะเป็นช่องที่สอนแล้วก็ฝึกแล้วก็แนะนำมีพูดภาษาไทยด้วยนะคะ English ช่องอ่านอ่านเรื่องสั้นยาวๆ แล้วก็ article ยาวๆนะคะ บุคคลที่มาอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ย นอกจากที่จะสื่อสารได้เท่านั้นยังไขว่คว้าเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อให้มันได้มากกว่าที่จะสื่อสารได้ทั้งหลักไวยากรณ์ ได้ทั้งคำศัพท์ ได้ทั้งสแลง ได้ทั้ง idiom ที่ ฝรั่งเขาพูดคุยกันนะนะ ซึ่งป้าโอ๊ตเนี่ยไม่ถึงกับเอาทั้งสแลงคำศัพท์ idiom อะไรพวกนั้นคืออยากได้ไหมก็ได้ แต่ไม่ได้ว่าไขว่คว้าเยอะ แต่ป้าโอ๊ตก็จะมีวิธีการที่จะเพิ่มความรู้ให้ตัวเองเรื่องภาษาทุกวันนี้ก็ยังฝึกอยู่นะคะ ฝึกด้วยการอ่านมีกลุ่มเพื่อนๆคนไทยที่สนใจฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มเติมด้วยกันพวกก็เรียนจากเพื่อนๆเพื่อนๆมีคำถามมาบ้างบางทีก็มีข้อความมาแชร์มีเรื่องราวมาแชร์เราก็ได้คำศัพท์ใหม่ๆจากเพื่อนๆแล้วก็สอนนะคะโบก็สอนด้วยก็มีคำถามจากน้องๆและสิ่งที่ที่โบต้องสอนเขาโบก็ต้องมาฝึกฝนหาคำตอบด้วยตัวเองอันนี้คือหาความรู้เพิ่มเติมนะในด้านของภาษาอื่นล่ะมันก็อยู่ที่ว่าคุณคนนั้นๆเนี่ย ไปเรียนรู้เพิ่มเพื่อให้มันรู้มากกว่าที่จะเอาแค่พูดคุยสื่อสารไหมเพราะการพูดคุยสื่อสารน่ะมันง่ายไงอาจจะพูดแค่เป็นคำๆหรือจำประโยคมาเฉพาะประโยคที่ใช้บ่อยๆแค่นั้นพออยู่ที่ตัวบุคคลนะคะน้องเขาก็บอกว่าเขาเลยเปลี่ยนทัศนคติเลยเพราะโป๊ดเดาว่าน้องอ่ะคิดมาตลอดว่าภาษาไม่เก่งหรือพูดไม่ได้เดี๋ยวไปอยู่ก็พูดได้เองน้องคงคิดอย่างนี้นะคะเพราะจากประสบการณ์โบ๊ทเองนะ คนที่มาอยู่ที่อเมริกาเนี่ย บางคนอยู่แบบสามสิบปีอะ ภาษาอังกฤษเขาอะก็ยังแค่สื่อสารได้แล้วเวลาพูดอะสำเนียงเขาอาจจะได้นะแต่อ่านไม่ออกก็มีนะคือพูดได้แต่อ่านไม่ได้ก็มีหรือ พูดได้ดีเลยแต่ว่าการออกเสียงไม่ไม่เกี่ยวกับสำเนียงนะคือการออกเสียงคำอ่ะ ไม่ได้อย่างเช่นมันต้องออกเสียง S มันต้องออกเสียง T เสียง P ให้ชัดบางครั้งยังแบบออกไม่ชัดเจนทำให้คนฟังยังไม่มั่นใจว่ามันคือคำไหนกันแน่อย่างเงี้ยค่ะ ใครที่คิดว่าพูดภาษาไม่ได้เดี๋ยวไปอยู่ต่างประเทศก็พูดได้เองอ่ะคุณลองคิดดูใหม่แล้วกันว่าคุณจะเป็นแบบไหนจากที่ป้าโอ๊ตพูดไปนะคะวันนี้ก็วิดีโอสั้นๆเองเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังนะคะหวังว่าทุกคนจะได้ยินเสียงป้าโอ๊ตชัดนะเพราะลมพัดแรงมากเลยอ่ะงั้นป้าโอ๊ตขอเข้าบ้านแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ